สวัสดีตอนเช้าค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ สุผู้สุคนเนาะ ค่ะ เช้านี้กะสาวต๋อยกะบ่มีอิหยังหลายนะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องนะคะ เอาหญ้าให้ลูกสาวนะคะ ป้อนอาหารลูกสาวก่อนนะคะ ช่วงมีหญ้ากินนะคะ หญ้าที่ไปตัดมานั่นแหละพี่น้อง ต้องฟ้าวเอาให้ซุมนางกิน มื้อนี้มื้อที่สามละ หญ้าก็เริ่มรู้สึกว่าจะเหลืองละ ให้ซุมนางกินไปก่อนนะคะ กิจวัตรประจำวันในแต่ละมื้อ ถ้ามีหญ้าก็เอาหญ้าให้พวกนางกินก่อน ตัดผสมกับเอาออกไปล่ามไว้เนาะค่ะเนาะ กันพวกนางเบื่อเซ็ง มื้อนี้ก็สิเป็น เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮะ เบิ่ง วันพระ บ่แน่ใจคือกันว่ามันสิมาบ่ แต่ก็เป็นครึ้มๆนะคะ ดีที่มีหญ้าตุนไว้ ให้ลูกสาวกินหญ้าไปก่อน คุณแม่ก็จะขึ้นไปเบิ่งนาก่อนนะคะ สบายที่สุดก็ลูกสาวฉันนี่แหละ หญ้าก็มีให้กิน มีหน้าที่ตื่น เอ้ย มีหน้าที่นอน ตื่น แล้วก็ลุกขึ้นมากินเนาะ ไม่ต้องลำบากอะไร อันนี้ดูลูกสาวคนเล็ก ลูกสาวคนเล็กนะคะ กินยิ่งกว่า กิจวัตรประจำวันตอนเช้าเนาะ พี่น้องเนาะ สิ่งที่ต้องทำทุกวัน อืม ฉันกะ จากสาวกรุงเทพก็ได้กลายมาเป็นสาวเลี้ยงงัว สาวเลี้ยงงัว สาวดำนา สาวเฮ็ดนา สาวชาวนาไปโดยปริยายนะคะ จุดชีวิตนะคะ มันหักเหแบบเราไม่ได้ตั้งตัว ฉันไม่ได้เตรียมพร้อมกับสิ่งเหล่านี้เลย แต่ฉันก็ต้องทำให้มันได้ ถ้าเราบ่เอ่ยคำว่าเฮ็ดบ่ได้ก่อน ลองเฮ็ดเบิ่งก่อน เราก็สิเฮ็ดได้ ฉันบ่ได้เคยคิดเด้พี่น้องว่าฉันสิมาเป็นจั่งซี้ ชีวิตฉัน อืม กินเข้าไป